ครับเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนครับผมวันนี้เป็น ตัวซอสเห็ดครับผมทัฟเฟิลซอสเห็ด แล้วก็มีตัวพาสเล่ ครับ มี cooking cream นะครับ cooking cream ตัวหนึ่งแล้วก็มีนมสด นมสดครับผม ก็มี คนอร์รสไก่ครับผมมี เห็ด ชาปิยองนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ก็มี หอมใหญ่ เดี๋ยวมาดูการซอยหอมใหญ่กันครับผมแล้วก็เตรียมวัสดุ วัตถุดิบต่างๆครับ ก็จะมาซอยหอมกันครับผม ก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องมาปั่นอยู่แล้วครับผม เพราะว่าเราต้องมาปั่นอยู่แล้ว เลย ครับมาซอยหอมกันเริ่มต้นที่ซอยหอมใหญ่ครับผมอ่าผมอาจจะซอยไม่ละเอียดนะครับผมเพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์ ก็เพราะเพราะว่าเราจะไปปั่นอยู่แล้วครับผมสุดท้ายแล้ว ต้องซอยพอ ละเอียดน้อยนึงครับผม ครับต่อมาเราจะมาซอยเห็ดชาปิยองครับผมก็ อยู่ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ก็ มีกับ เมื่อกี้ที่เราซอยหอมหัวใหญ่ไปแล้วก็มาซอยตัวเห็ดชาปิยองตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบ ไว้ ครบแล้วครับผมเดี๋ยวเรา ลองมาดูวิธีการทำดูครับผม ครับก็จะมาผัดเนยกับ หอมหัวใหญ่ครับ ก็ใส่ หอมหัวใหญ่เราลงไปเลย ผัดให้มัน อ่าใสนะครับหอมหัวใหญ่ผัดให้มันใสก่อน พอหอมหัวใหญ่เริ่มใสก็มาใส่ตัวเห็ดชาปิยองที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ครับ ก็คนไปเรื่อยๆครับ พอผัดเห็ดเสร็จแล้วก็ น่าจะสุกแล้วครับผม ก็เรามาใส่คุกกิ้งครีมครับผม คุกกิ้งครีมลงไป ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับผมใช้มืออีกมือหนึ่งถ่าย คนไปเรื่อยๆครับ ครับก็มาใส่ตัว คนอร์รสไก่ครับผมครึ่งก้อนนะครับ ก็เคี่ยวสักระยะหนึ่งครับผมสักประมาณสักนาทีสองนาทีก็โอเคแล้วครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามัน ข้นไปก็เติมนมนมน้อยหนึ่งครับ ถ้ารู้สึกว่าข้นไปก็อาจจะเติมนม อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมัน อ่าเหลวเกินไปครับ เมื่อกี้ เตาแก๊สดับ <laughs> ส่วนตัวผมผมชอบข้นๆครับผมก็เลยไม่ใส่นมเยอะ มาเดี๋ยว ลองชิมรสชาติหน่อยหนึ่งครับ จะได้ปรุง รสชาติก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ปิดแก๊สไว้เลยครับ ต่อไปเราไป ใส่ ตัวซอสทรัฟเฟิลครับ ซอสเห็ดทรัฟเฟิล ครับมาใส่ตัวพระเอกของเราครับทีนี้เป็นซอสเห็ดทรัฟเฟิลครับผม ผมจะใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อน โต๊ะเช่งครึ่งนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งหนึ่งครับ ครับก็ลอง คนเข้ากัน ตอนนี้เราปิดไฟไว้แล้วนะครับ โอ้กลิ่นหอมใช้ได้เลยครับ กลิ่นหอมใช้ได้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปปั่นครับ ก็ ต่อไปก็เราก็ไปปั่นกัน ตอนนี้ ส่วนผสมก็ ก็น่าจะเข้ากันหมดแล้วครับ เดี๋ยวลองไปปั่นกัน ครับ พอเทลงเครื่องปั่นแล้วก็เราจะมาปั่นกันครับ เป็นการทำครั้งแรกของผมครับ ครั้งแรกเลย ผมไม่ชอบตัวที่ละเอียดหน่อยครับผม จะเป็นการปั่นที่หยาบหน่อยหนึ่งครับ ครับ จะลองเช็คดูครับผมว่ามันละเอียดประมาณไหน อีกน้อยหนึ่งครับ ก็ปั่นเดี๋ยวปั่นประมาณนี้ก่อนครับผม อืม แบบนี้กำลังดีครับ มาปรุงรสกันครับ ก็มีพริกไทยน้อยหนึ่งครับ พริกไทยกับตัวพาเล่ครับ ส่วนเกลือผมไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามัน คุกกิ้งครีมมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้วครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันครับ ว่ามันจะประมาณไหน ก็ตอนนี้ก็ซื้อตัวครัวซองมาแล้วครับผม ซื้อครัวซองมาแล้ว เดี๋ยวลองมาจัดจานกันดูครับว่าจะสวยประมาณไหน ครับ เสร็จแล้วก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองมาชิมดูสักคำหนึ่งก่อนเดี๋ยว ซุปเห็ดทรัฟเฟิลข้นๆ อื้อหือ อื้อหือ รสชาติหอมครับผม หอมเห็ด แล้วก็มีความเป็นซุป อืม ก็อร่อยครับผม ลองมาอีกสักหนึ่งกัน <laughs> หนึ่งชิ้นครับ ติดใจ อื้อหือ